สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ CP Channel นะครับ ช่วงนี้เราจะไม่พูดถึงกระแสหนังไทยเป็นไม่ได้เลย โดยคลิปนี้ถึงคิวของ RedLife ผมจะมาเล่าถึงความรู้สึกหลังดูของหนังเรื่องนี้แบบมีสปอยนะครับ
ใครแม่งอยากจะไปเอากับคนอื่นที่ไม่ใช่แฟนวะ ถ้าอยากทำงานหาเงิน ไปทำบ้านปลูกผักทำเหี้ยอะไรก็ได้อะ จะได้ไม่ต้องอยู่กันเหี้ยๆแบบนี้ไง
ทำไรมึง
ถ้ารักไมค์จริงอะ สัญญาได้ปะ ว่าจะเลิกปล้น
เนื้อเรื่องของหนังเรื่องนี้จะเล่าถึงชีวิตของคนจนที่เจอแต่เรื่องบัดซบ เจอแต่คนบัดซบ ชีวิตมันก็เลยบัดซบกันไปใหญ่เลยทีนี้ ความรู้สึกแรกจากที่ดูตอนเปิดเรื่อง ทั้งดนตรีทั้งงานภาพมันพาเราเข้าโลกชีวิตของคนระดับล่างได้อย่างน่าชื่นชม โดยเนื้อเรื่องเขาจะเล่าเส้นเรื่องหลักๆ2เส้นคือเต๋อกับส้ม เต๋อเป็นผู้ชายที่ถูกสังคมทอดทิ้ง มีอยู่สังคมเดียวก็คือเพื่อนที่มั่วสุมกันทำเรื่องชั่วๆ อย่างทำร้ายคนอื่นเพื่อขโมยตังค์นี่คืออาชีพหลักของเขา เขามีแฟนชื่อไม้ที่เป็นผู้หญิงขายตัว ทั้งคู่อยู่ด้วยกันหวังใช้ชีวิตด้วยกัน มาเป็นความสัมพันธ์ที่แปลกๆดี คือต้องทนเห็นแฟนไปกับผู้ชายคนอื่น โดยที่ตัวเองทำอะไรไม่ได้ เพราะตัวเองมันจน เขาเล่าประเด็นตรงนี้ได้เลียวดี คือรักมันก็ส่วนรัก แต่ถ้าไม่มีจะกินมันหนักกว่า เงินมันสำคัญและจำเป็นต่อการใช้ชีวิต ใครว่าเงินไม่สำคัญผมขอเถียงเลย ส่วนส้มเป็นเด็กนักเรียนที่แม่เป็นผู้หญิงขายตัว หาเงินเพื่อส่งให้ส้มเรียนโรงเรียนดีๆ ความสัมพันธ์ของคู่นี้ทำให้ผมอินกว่าคู่ของเต๋อกับไมค์เพราะมันว่าด้วยการที่แม่ต้องทำงาน แบบนี้อยู่ในสิ่งแวดล้อมอย่างนี้ แต่แม่เขาทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ลูกโตมาเป็นแบบเขา แต่ส้มดันมาเจอกับพีทรุ่นพี่คนสวย ขี้โกหกหลอกให้รักแล้วก็ทิ้งไปแบบไม่บอกไม่กล่าวไอเรื่องราวตรงนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับว่าทำไมต้องหลอกและส้มก็ไม่เคยที่จะโกรธเลย เป็นตัวละครที่น่าสงสารมากๆ เขาเพิ่งจะได้รู้จักกับความรักแบบนี้เป็นครั้งแรกแท้ๆเราจะได้เห็นความรักแบบผู้หญิงกับผู้หญิงด้วยกันในเรื่องนี้ แต่จริงๆก็ได้เห็นหลายแบบนะครับ ชายกับชายก็มีอย่างลุงกั๊กซึ่งเป็นเนื้อเรื่องรองที่กินใจผมมากนะไอการรอคอยคนที่ตัวเองรักมาตลอด10 ปี แต่พอมารู้ข่าวว่าเสียชีวิตขณะที่เขากลับมาหาตัวเอง เขาก็เลยฆ่าตัวตาย มันเศร้ามากสตอรี่นี้ว่ากันต่อในเรื่องของส้ม เขาทะเลาะกับแม่ และต้องอยู่คนเดียว แม่ก็ย้ายไปอยู่กับเฮียที่เป็นลูกค้า แต่ดันมาโดนเพื่อนของเต๋อแทง เพราะตอนนั้นพวกเขาขึ้นไปขโมยทองบนบ้านของเฮีย ไอ้ตรงนี้แหละที่ผมสงสัยว่าแม่ของส้มตายไหม เพราะฉากท้ายมีโผล่แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือความฝัน นักแสดงทำได้ดีทุกคนโดยเฉพาะส้มกับแม่ของเขา คนที่แสดงเป็นแม่ส่วนใหญ่ผมเคยเห็นเขาแต่ในละคร ถ้าจำไม่ผิดนะ มาเรื่องนี้เขาลงทุนแสดงได้ดีมาก เรื่องสะท้อนสังคม ผมว่าเขาก็ทำได้ดี แต่เดี๋ยวนี้มันก็เห็นเยอะแล้ว เผลอๆชีวิตจริงที่เราเห็นกันอยู่หนักกว่าในเรื่องอีก และที่ชอบมากๆคืองานองค์ประกอบศิลป์ในหนัง เพราะชื่อเรื่องชื่อว่า RedLife เลยมีสีแดงปรากฏอยู่ในแต่ละซีน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อบ้าง เคสโทรศัพท์บ้าง ป้ายแสงสีบ้าง คุมโทนได้ดีมาก ในเรื่องมีความตลกร้ายแอบแฝงอยู่ และถ้ามองในมุมคนดูที่เห็นการกระทำแต่ละอย่างของเต๋อ ก็อาจจะหงุดหงิดบ้างว่าจริงๆ มันเลือกทางที่ดีกว่านี้ได้ ถ้าตั้งใจจริง แต่ถ้ามองในมุมตัวละครก็อาจจะเข้าใจได้ มั้ง เพราะผมไม่เคยอยู่ในสถานะแบบเต๋อ เลยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจก็ได้
มึงแหกตาดูบ้างได้ปะกะหรี่แม่งมีเป็นร้อยนะเว้ย
สรุปโดยรวม RedLife เป็นหนึ่งในหนังไทยในช่วงนี้ที่ต้องดู มันเต็มไปด้วยความหม่นและความบัดซบในชีวิต มันจบไม่สวยขนาดนั้น ถ้าเบื่อหนังตามสูตรจบ happy ending ก็ควรดูเรื่องนี้ แต่ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้ดีเลิศขนาดนั้น มันเป็นรสชาติที่แตกต่างจากเรื่องอื่นๆในตอนนี้ ก็อยากให้ลองมาชมในโรงภาพยนตร์นะครับ แต่รอบมันน้อยมากนะ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับหนังที่ได้ดูและรักในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ตลอดไป คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ